กิจการบทที่ ยี่สิบเจ็ด เปาโลจิตัวเพื่อสิเปาะเจาะกรุงโรม เจอฮานายฮะไลก็ตัดสินไปเตอะเวลาเจอ นากเสียสวยเปาโลเปาะเจาะกรุงโรม เพื่อสิออนกษัตริย์ติกีตัดสินคดีของอัน กรุงโรมนายออดหนึ่งประเทศอิตาลี อะไรเลิดมอบต่อของเปาโล รวมทั้งนักโทษแอนมูจุม ออนยูเลียดปันผู้เปียเปาะ ยูเลียดอนายปันผู้คุมจุมายาประมาณร้อยคน อะไรปนัญญาของออกัสตัสนากปันกษัตริย์หนึ่งกรุงโรม เจอมเหนากปันโมของเปาโลกเปาะนำเต เจอกระเบินอาริธคัตเนยนากเปาะมนุยกับมเห อาริธคัตอนาย อันเตะตีเมืองเทสโลนิกานากออนหนึ่งเขต มาซิโดเนียกีมเหหลอนรวมซะตัวนากเตะตีเมืองอัธามิทิยูม ตัวลำในสิเวตามเมืองเสยเมืองหนึ่งเขตเอเชีย นากออดละแตดกับทะเล ซะตัวเปาะเจอแบะสมอมเหละเตะเมืองไซดอน ออดติกีผู้คุมยูเลียดอกีก็จับเลอกับเปาโล ออนเปาโลเปาะแม่โมของอันนากออดติกีเพื่อสิออนอะไรช่วยอันตามแนวนากอันจำเป็น บัดละตะเมืองไซดอนนะกี ก็ยายบัดเตะยามัด เรงเลอตัวอกีละต้องเปาะยาควาของเกาะไซปรัส เพื่อเกาะอกีสิบังกะยายเนย เจอฮานายมเหกะลาเจาะทะเลและแจะเขตซิลิเซียกับเขตปัมพิเลีย เจอกระเปาะจนเตาะเมืองมิราแอนนากะออดหนึ่งเขตลิเซียเก หนึ่งเมืองมิราในผู้คุมยูเลียดกระเปาะละมอตัวมุลัม นากะกำลังสิเปาะเจาะประเทศอิตาลี บ้านนากะมเหอิเปาะอกี ตัวลำในเตาะที่เมืองอเล็กซานเดรีย ผู้คุมอกีเลิดอ่อนมเหซะตัวลำกีเปาะแอน หักตัวลำในกับเปาะละนุฮะเลอ ยวนกระยายนากะเรงอกี เลิดดูนเสยจะไงรึกเพื่อมเหสิเตาะเมืองคณิดัด เจอฮานายกระยายกะแห้งเรงมเหละตะปันเปาะนังตามมานานากะอีเปาะอกีมเหละต้องเปาะยาทรายของเกาะครีตแอน ละแจะกับเมืองสัตว์เมเนกี ออดละแจะกับเกาะครีตอกีกะยายกันนั่งเรงออดตะแปะมเหละต้องกวยเปาะเจอกับเปาะนนุแบบนายอ้อย ตามเขตเกาะครีตอกี เปาะละนุแบบไหนจนเตาะบ้านเกยเกยโมบาน นากะเบินบ้านจาดตัวเขตกี่อะไรอโรละมือไป บ้านสงบ บ้านในอละแจะกับเมืองลาเซีย นากะมเหจิตัวจนเตาะปะใน เวลากับพานปะดูนรึกเจอ จนแวดเจอมือนากาอะไรสลางมืออดดอยกี คันมเหสิเปาะแอนกะอันตรายเลอ เพราะช่วงไหนสิปันยามพายุยามกระยายเรงอะเลอ เปาโลลดเว้านึงอะไรไป ชำอายเอ้ยกะดังเจอไป คันให้สิเปาะแอนนึงช่วงจนัว ตะไปตัวตะไปกรัวกรัวแม้แต่ชีวิตของไห้กังกาสิเสียหายอับอเลอ ในเมื่ออันปันกิเจอให้สุเปียวอีเปาะตามบินทะกิเปาโลเว้านึงอะไร หักบานนักอะไรออดกีอันตะมะมะและนักสิจัดตัวอะระตลาดเงียมสงเงตอกี โมส่วนอับลดกึดอีเปาะแอนมานาย คันเปาะเตอะเมืองพีนิกอกีกะสิไข่น้อย เพาะตะกีอันสิบังกะยายนากะเตะตียะมะนางรู้ตะไปนากะเตะตียะเนื้อหรือยะตาย สิแกกะเลอคันเปาะเตะบานกี นากะเจ้าตัวกับผู้นากะขับตัวเกอะไรมั่งก็กึดแบบไหนคือกัน ผู้คุมลดตะมึงอะไรจีแทนที่สิตะมึงคำเตือนของเปาโลเก บนพายุปูดหนึ่งทะเลบานนากะตัวของเปาโลเอิด เจอหนายพอดีบนกระยายนากะตะเรงมาละ นากะเตะตียะตาย อะไรลดกึดไปมะเจอนากะสิเปาะตา กะยายสำนายสั่งคือสิเปาะเตะเปามาอยู่อะไรลดเอ็ดสมอตัวนากาอายานาแสงเพื่อออนตัวอดกับบานเกอเยอะอะชะ จี เจอกะออนตัวอกีเปาะยะมะนางรู้ เปาะตามเขตยะตายของเกาะครีตอกี หักเปาะนางตะใจเตะปะละ พอดีเบินกะยายเรงเลอนากาตะบัดเตะติเกาะ เตะตียะเนื้อกี บัดกะยายอกีเตะมะเหลดตะปันนังเปาะยะนากะไปอีเปาะอกี อะไรลดปะแตะตัวอกีออนเปาะตามกะยายอกีอ้อย เจอตัวอกีกะเปาะใกล้เกาะเกยมะน้อยนากะละมือเกาะข้าวดา เกาะอกีลดบังกะยายออนเนยมะนาย ช่วงนายอะไรลดเพอีเอตัวเกยนากะมะเหกำลังตีเปาะตะปูนกลองอกี อีเอ็ดอาซาเจอกะสัตว์อะระนึงตัวปูดอกีจี หักแตะนะนูฮะเลยยวนกะยายนากะเรงอกี บัดเอ็ดตัวเกยอกีอาซามอมเจอ อะไรกะเอ็นไซเอ็นสัตว์อะระรวบตัวปูดอกี ออนอันแน่นตะออนอันละเจ้าเพื่อสิตะออนตัวอกีละเมียง เจอหาไหนหาไหลงกะกะยายอกี สิตะบัดตัวปะเกียงอ่อนหนึ่งกะแตะจั่วนากาไลโรไปเซอทิดอกีแอน อะไรเลิดอเซงจิอะไรพาใบหนึ่งตัวอกีเจอก็อ่อนกะยายตะบัดมังต่อตัวเปาะสัง เจอตัวอกีเลิดเปาะเรื่อยๆตามกะยายกีอ้อย กะยายกีกะตะบัดเตาะเรงแบบไหนตะแปะสักเตือ ตะบัดตัวของมเหเรงปันตังกาฮะเลอ แบะสมออะไรเลิดเอ็ดกรัวกรัวหนึ่งตัวอกีตะแกแซงจะดอจุนนี้ เพื่อสิออนอันอแฮนุ้ย เจิมแบะปลาแอนแม่แต่เครื่องมือนะกะตอกกับตัวอกีอะไรกะตะแกแซงจุนนี้คือกัน หักกะยายอกีกะตอออนกี เจอกะกะนำอเลอ จะไงกะตะโฮมมะนางสะเรากะตะโฮมมันตอ ตะดังหักไปยะแหละปันยะแหละมะเหลดกึดกูนะเจอไปสิกะเจดกะกะ ปันกิเรื่อยๆกวยลดตุนเรียงหักดอยหักดอกนัง ตะบนมาเลอเจียดอยเสเอยจะไงเจอ เจอหาไหนเปาโล ยัวเวานึงกุยกูนะไป มูกูเอ้ยกะกะเวาเจอ ใบหน้าสีตะมึงนะกังกะเวากีอ้อย คันให้ตุนดิตะเกาะกรีดอกีให้กะสีตุนปันกิดัก ตัวของให้กะนั่งสิอา กลัวกลัวให้กะสิตุนปิด ปันยวนนะกำใบแต่ยามแต่มึงกะกีอ้อยให้จังปันวินเก หักสุเปียวทอแท้เด้อ อ่อนให้กูนะสะอำหนึ่งมิด เพราะไปตะบนมาเลอสิกะเจตพตินะมังตัวในสังนากะศิละเมียง สะเราในผู้สร้างผู้นากะปันนากะเจ้าของกะ ผู้นากังกะรับใส่ใน ผู้สร้างอ่อนเทวดาของอันเตาะจองกะ เจอเทวดากีก็เว้าไป เปาโลเอ้ยสูงกาเด้อไม่นางสิเบินปออดต่อมัดกษัตริย์หนึ่งกรุงโรมออด เจอผู้สร้างกะสิอ่อนกุยกูนะนะกะออดมนุยกำไม่อันไหนปลอดภัยคือกัน คันกิเจอกะอ่อนให้รั่วหนึ่งมิดโลด กะมันใจไปผู้สร้างสิอ่อนปันกือนากะอันเวากีญิกูอันกูแนว หักนากะสิละเมียงก็คือตัวให้อนายสัง อันสิละเมียงเอาหนึ่งเกาะโมบาน กิเปาโลเวาหนึ่งอะไร นากะมะเหออดหนึ่งตัวหนึ่งพายุกะยายเรงอะกีกระดูนจนเตาะสิบสี่มือเจอ เจอตัวกีกระเปาะตัวทิพย์หนึ่งทะเลอาเดียกี เจอฮานายตอนเวลาประมาณหกทุ่ม จุ่มกวยงานหนึ่งตัวกีอะไรฮะเมื่อไปคือสิเตาะละแจะกับปึเจออะไรเลิดเอ็ดชัยอายานาแสงเพื่อสีดังไปดอกแกจูสำละ เจออะไรก็โฮมไปดอกจูประมาณสามสิบเจ็ดเมตร ออดแอนตะดูนอะไรก็เอ็นใส่อายานาแสงแอน หากสุดไหนดอกจูประมาณยี่สิบแปดเมตรสัง อะไรเลิดดังไปแจะสิเตาะปึเจอ อะไรกาตัวกีสิเปาะดังตะเมานะก็อดเจะปึ อะไรเลิดเอ็ดสมอตัวอายานนะแซงปนล้ำหนึ่งยากลองของตัวกี ออนอันหยุดตัวกีดะ เจอหาไหนอะไรก็อธิษฐานแซกออนบังไว้ไว้เพื่ออะไรสิเปลียงโฮมไปอะไร เปาะเตาะปะละเจอ เจอหนึ่งตัวกีบนกุยงานมูจุ้มนะก็กึดไปขั้นออดหนึ่งตัวกี เตาปังอะไรสิกะเจด อะไรเลิดเอ็ดตัวเกยอกีอายานะแซงเจาะดอ เพื่อสิตัวดิเปาะมังอะไร หักอะไรอลอกว่าไปอีเอ็ดสมอตัวอายานะแซงหนึ่งยามัดของตัวกีน้อย เปาโลบัดดังไปที่จริงอะไรอีตัวดีเปาโลลดเว้าหนึ่งผู้คุม กับอาญาของอันไป ออนไม่ระวังเด้อคันกุยงานจุ่มในตัวดีไม่เบิ่มกะสิตะวัดกะเจดคือกัน จุมอาญาเลินกะหันไซนากายานตัวเกยกีปะตะออนอันเปาะเลย กุยงานจุมกีละตะปันดิเปาะและนัง เจอหาไหนหนึ่งสวงคานีปัง เปาโลกะแซกออนกุยกูนะเจียดอยเจียดอไว้ อันเว้าหนึ่งอะไรไป สิบสี่มือเจอนากำใบหญิกูนะ อ่อนกาออดอุกอัง จนตุนเจียนเราไง หักหนายกะแซกทะ สุกึดอับ ให้สิตะปันเราพัตินะ กะดังไปสิตะเบินเราก็ระสะกับให้ เจิงกะแซกออนใบเจียดอยเจียดอออนปะไซออนบนเรงนึทะ บัดเปาโลวองกิเจออันกะเอ็ดขนมปังขอบคุณผู้สร้างเจอกับเปเจียออนกวยโฮมนำกูนะ โฮมเปาโลตะอังกิกวยกูนะกะจืน เจอเลิดเจียนำกูนะ มเหนากะออดมนุยหนึ่งตัวอกีบน สองร้อยเจ็ดสิบหกคน วัดเจียปะไซญิกูนะเจอ เราแม่นากะกลอยเจียกีปันอสอปันเราอะไรกะตะแกแซงจะดอจุนนี้เพื่อสิออนตัวแห่ ตัวนากาไลจิหกีละเมียงนี้ บางตะรืบเจออะไรก็โฮมปึลือ หักปันบานนากาไลตะเกยเปาะสักเตือ หักอะไรโฮมไปนึงปึเกบนหมู่บ้านนะกับปันกระแตะจัว ตะเบินงอยตะเมาอะไรเลิดกึดไปอีลวงบังคับตัวอ่อนมูดจะปึ บานนากะปันกระแตะจัวหกี อะไรเลิด กะหันไซนะกษัตริย์อะระสมอตัวเกตะสมออตกีเลย เจออะไรกันแลหันไซนะกษัตริย์อะระห่างเสือเก เพื่ออะไรสิปันบังคับตัวเกมุดจะปื้อ เจอกระทั่งติงอะไรพาใบหนึ่งตัวเกน้อย เจอตัวเกหลดกำลังสิมุดจะปื้อ หักเปาะตะใจเตาะปื้อเบนพอดีตัวเกบัด ปะเกียงออดหนึ่งกระแตะจั่วหนึ่งดอกนะกะแกหกีบลามัดของตัวเกียงออดกับบ้านตะปันเปาะไง หักยักลองบัด ดอกตะบัดเรงจนตัวเริ่มสิละเมียงเจอ เจอหานายจุมายากีกับไปสิตไรนักโทษนิกุณะจี พอกกาหาไลสิตลุดี เจอผู้กลัวลดสิปันโตด หักผู้คุมอยู่เลียดอกีอันบัดอีกรัวเปาโลดะอันลดตะออนนญาไรนักโทษพตินะ เจออันลดอะตองกุยกุณะไป มะเลนะก็เลยดอกปั่นก็ออนไปปังอะแซงเจอก็เลยเปาะจะปึลดเด้อ เจอขั้นพัวและตะปันเลยดอกก็ออนใบเอละลวงหนึ่งตัวอนายอ้อย ออนใบจิเปาะเจาะปื้อ เพื่อใบสิตะกะเจต อะไรละตะแบบกี่อ้อยเจอกะเตาะปื้อนิกุนะ